นี่นะคะเนี่ยก็จะมาเล่นจักรยานนะคะ ดุกดิกกันนะคะ
ที่ไฮคิวกันนะคะอ่าเล่นยังไงบ้างลูกเวลาการเล่น
เวลาเล่นนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยด้วยการนะคะด้วยการไม่ต้องไถนะคะ ให้เหยียบแล้วก็มันก็จะไปเองนะคะน้องกดติดตามช่องพี่ลิกกับน้องวินด้วยค่ะ
เดี๋ยว Thawin จะเล่นให้เพื่อนดูนะครับระหว่างที่ดูดนมไฮคิวไปด้วยนะครับผม ไปครับอ่า Thawin โยกไปครับแล้วไปข้างหน้า Thawin เอาเท้าวางตรงรอยเท้านั่นเห็นไหมมันจะมีรูปรอยเท้าตรงนี้แล้ว Thawin ก็โยกไปครับ แล้วมันก็จะไปข้างหน้าครับนี่ โยกไปเรื่อยๆก็ไปข้างหน้าครับเขาก็เลยเรียกรถจักรยานดุ๊กดิ๊กไฮคิวนี่เองนะครับ ตอนนี้ Thawin หนักสิบห้าโลห้านะครับ Alice สิบหกโลกว่านะ
โอ้
นี่ครับโยกไปโยกมาไปข้างหน้า
ร้านนี้นะคะเดี๋ยวเนี่ยก็จะมาเล่นด้วยนะคะ
ครับผม
นี่
อ่ะเดี๋ยวดูเจเจจะเล่น
ของ Alice นะคะจะอยู่บริเวณนี้นะคะเดี๋ยว Alice จะสอนทุกคนนะคะเล่นด้วยนะคะ เวลาเล่นเนี่ยพวกเรานะคะจะนั่งก่อนนะคะพวกเราก็สายไปสายมานะคะต้องเอาล้อเล็กเนี่ยค่ะมาไว้ข้างหน้านะคะล้อหลังเนี่ยก็เอาไว้ข้างหลังนะคะ
ครับผม
นี่คือล้อหลัง
ใช่ครับถ้าเราประกอบไม่ถูกรถมันจะไม่ดุกดิกนะมันจะไม่โยกไปข้างหน้านะครับ
ล้อใหญ่ มันจะโยกไปแบบนี้นะคะ
มันนี่ครับโอ้โหนี่แค่โยกนิดเดียวอลิสไปทางนู้นเลยครับไวมากครับไปข้างหน้าเลยครับ ถ้าเราโยกยิ่งเร็วนะครับเราก็ยิ่งไปเร็วนะครับตอนนี้อลิสก็ Thawin ไปทางนู้นแล้วครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะลองลองเล่นไปนะครับลองเล่นในบ้านให้ดูก่อนนะ นี่เป็นการออกกำลังกายด้วยนะ
เดี๋ยวไปเล่นข้างนอกให้ดูนะคะ
เป็นการออกกำลังกายด้วยนะครับใช่ป่ะลูก
ใช่
อาจจะเราโยกไปในห้องครัวกันนะครับ
แต่
Thawin โยกไปในห้องครัวเลยครับไปไปซิ่งให้ดูครับแต่ Thawin ดูดนมข้างหนึ่งครับก็เลยอาจจะโยกช้านิดนึงนะครับเพราะว่าใช้มือข้างเดียว
แต่มัน
เอออลิสกลับรถได้เลยครับนี่ครับไวมากอ่ามาเลยครับอลิสมา
นี่กับ
เล่นให้เพื่อนๆดูครับนี่ได้ง่ายนะครับสนุกสนานนะครับผมนี่
บ๊ายบายไปเลยนะ
ครับ
นี่นะคะคันโค้ง
เดี๋ยวรีบๆซิ่งไปทางนู้นเลยครับถ้าเกิดอลิสจะเอาเลยครับ
ดาลีนะคะจะสอนเพื่อนๆนะคะ
ยกไปเลย อันนี้เล่นที่แคบๆก็ได้ใช่ไหมลูก
มาพี่กินนมแล้ว
เอาละครับผมอ่าเดี๋ยว Thawin จะซิ่งตามเจ้มาเลยครับผม ดูครับ
แต่ลีจะบอกให้นะคะว่าเวลาพวกเรานะคะอยากโค้งนะคะ ถ้าพวกเราอยากโค้งเนี่ยพวกเรานะคะแค่กลับรถนะคะด้วยการแค่พวกเราเนี่ยกลับมาทางนี้นะคะหมุนนะคะหมุนไปที่เดิมนะคะจากนั้นเนี่ยพวกเรานะคะก็เขย่านิดนึงนะคะแค่นี้ก็ได้แล้ว
โหง่ายมากเลยอ่ะอ่ะดูดิสองพี่น้องโอ้โหสามารถทางเล็กนี้ก็ผ่านได้นะครับผม ไม่ธรรมดานะครับพี่กับน้องนี่คือรถจักรยานที่คันเล็กมากนะสามารถเล่นในบ้านได้นะครับไม่เกะกะด้วยนี่ครับ
แถมอลิจะบอกให้นะคะว่าอลินะคะจะบอกให้นะคะว่าเนี่ยเดี๋ยวอลินะคะจะพาทุกคนเนี่ยเดี๋ยวอลินะจะไปเล่นข้างนอกนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยยังแดดร้อนอยู่นะคะ
ครับผมตอนนี้เราเล่นเราเล่นในบ้านก่อนนะวินนะอ่าเล่นโชว์ในบ้านก่อนครับ
อลิก็เลยว่า เล่นได้นี่เราเรา บ๊ายบายนี่นะคะ
ครับผมอ่าบ๊ายบายกันเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกันตอนเล่นข้างนอกนะครับผมตอนนี้เราเล่นข้างในบ้านแป๊บหนึ่งนะครับซ้อมก่อนซ้อมก่อนอ้าวหนึ่งสองสามเริ่มครับผม ใครจะถึงตรงนู้นก่อนครับนะครับ อ้าว Thawin ที่หนึ่งครับอ่าเดี๋ยวเราจะทำแข่งกี่รอบหนึ่งครับครับผมโยกเอานะใครเอาขาลงใครเอาขาถ่ายมาแพ้อ้าว Thawin แซงครับ เดี๋ยวดูนะครับ ใช้โยกเอานะ Thawin เร็วลง เฮ้ยเธอ อ้าวใครถึงเส้นชัยนี่ชนะเร็ว เร็วเร็วเร็วโยกมาโยกมา อ่ะโยกมาโยกมาอ้าวอลิสอลิสแพ้อลิสกับ Thawin แพ้ครับผมเนื่องจากว่าเอาขาลงมาลากครับ ต้องเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งครับผมถูกไหมครับ สามไปเลยครับ โยกไปเลยครับผมใครถึงเส้นชัยจนรองเท้าก่อนชนะนะครับ อ้าวใครเป็นผู้ชนะครับอ้าว Thawin ชนะครับผมว่าขาไม่ลงด้วยครับชนะครับเย่ ไป
เล่นที่สอง
สาม เริ่ม <laughs> กันนอนนะครับผมเตรียมตัวยัง หนึ่งสองสามไปเลยครับ อ้าวเกมที่หนึ่ง Thawin เป็นผู้ชนะแข่งเป็นเกมเกมนะอ่ะเกมที่หนึ่ง Thawin นำไปเพราะว่า Thawin เข้าเส้นเอาเริ่ม ไปกลับตรงวัวแล้วนะครับ กลับตรงวัวแล้วกลับมาตรงเข้าเส้นชัยตรงรองเท้านะครับผม เอาละครับกลับมาแล้วครับ โอ้โห Thawin ได้สามเกมรวดครับผม Thawin รู้สึกมั่นใจไหมครับรอบนี้ มั่นใจครับผมนี่อาลิสเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ทำจนเท้าดำ
ทำรองเท้าดำเลย
อลินนะคะก็จะใช้ขานะคะจะไม่เอาขาลงนะคะจะจะทำเอาขาขึ้น
ยกไปนะอ่ะไปจักรยานดุ๊กดิ๊กต้องเล่นอย่างนี้นะ ตอนนี้ Thawin แซปเปิลนำไปก่อนนะครับผมนี่ ตอนนี้อลิซจะไปโยกกลับไปตรงที่วัวกับ Thawin นะถ้าเกิดใครเหนื่อยก็เอาขาลากกลับมาได้โอเคไหม โอเคถ้าเกิดใครใครไม่ไหวก็เอาขาลากนะแต่เจเจจะเล่นให้ดูนะ ไปเลยครับนี่ครับเวลาเล่นนะครับอลิซเวลาเล่นเราก็ทำยังไงบ้างลูกโยกไปโยกมานะ อ่าครับอ่าอลิซโยกไปโยกมาครับไอ้ตรงไหนที่ไม่เรียบเราก็จะโยกยากนิดนึงนะนี่ นี่ครับเออไป เดี๋ยวดูวิธีการ เลี้ยวนะครับโดยไม่ต้องเอาขาลงนะเดี๋ยวอลิซจะโชว์กับ Thawin นะ นี่ครับ นี่ครับเวลาโยกไปโยกมานะนี่นี่ อ่าอลิซโยกมาให้ตรงวัวให้ดูหน่อยครับนี่ครับ อ่าแล้วครับ นี่ครับ Alice เอาขาไม่ลงเลยนะนี่คือเล่นแบบจักรยานดุ๊กดิ๊กเลยนะนี่ Thawin ก็เล่นเป็นนะเพื่อนๆดูนะนี่ ถ้า Thawin เหนื่อย Thawin ก็ขาลากเลย นี่ครับโอ้โหขนาดมีแอ่ง Alice ก็ไปได้ครับ Alice นี่ใช้ได้นะ แอ่งเยอะนะ ดู Alice ตั้งใจยกมากครับ โอ้โหเก่งครับเอาละครับจะเข้าเส้นชัยแล้วนะครับ โอ้โห Thawin สตาร์ทเครื่องครับโอ้โหเจเจเก่งมากครับ โอเคครับผม
เย
อัน้นี้คือเล่นแบบถูกต้องเลยนะครับเป็นไงครับ
แต่แต่จะบอกให้นะคะว่าถ้าสมมติว่านะคะใครอยากได้เนี่ยก็ไปซื้อที่
โลตัสนะครับ
โลตัสนะคะ แล้วแถมนะคะเล่นสะดวกด้วยนะคะ แล้วตรงนี้นะคะเด็กๆนะคะไม่ต้องไปกดนะคะแค่เพิ่มความสวยงามเฉยๆนะคะ
ก็ได้ครับให้ซิ่งให้ไวที่สุดแล้วกลับมาเข้าเส้นชัยเหมือนเดิมครับผมเริ่มเลยครับผม ไปกลับมาตรงที่วัวนะครับผม กลับมา อ่าวันเลยครับผม โหดู Thawin ได้ speed ครับ
โอ้